ขออนุญาตไปกินตี๋น้อยกับลุงแม็กได้ไหมครับอะไรนะ
ไปกับใคร
ไปเนี่ยไปสามคนครับไอ้เซิร์กด้วยก็ได้สี่คน
กี่โมงกับกี่โมง
เวลาที่แน่ชัดเขาออกได้กี่โมงอะครับ
เมื่อกี้นี้คดีออกไปเซเว่นแต่ไปทันโผล่ถนนบรมนี่ยังไม่เคลียร์นะ
<laughs> เอาแล้วพี่ไปทำคดีก่อนได้ไงเนี่ยอย่างงี้ก็ไม่ได้ไปดิพี่ สวัสดี
เลิฟแม็กคอฟฟี่ยินดีให้บริการค่ะ
<laughs> สวัสดีครับ ขออนุญาตไปกินตี๋น้อยกับลุงแม็กได้ไหมครับ ขออนุญาตไปกินตี๋น้อยกับลุงแม็กได้ไหมครับ
มีตี๋น้อยด้วยเหรอคะ
<laughs> ขออนุญาตไปกินตี๋น้อยกับลุงแม็กได้ไหมครับ ขอไปชีวิตจริงครับขอไปชีวิตจริงครับ
เรื่องเหรอคะ
อะไรนะครับ
ค่ะ
อะไรนะครับไม่ได้ยินครับอ่ะ พูดว่าอะไรนะ
ส่งไปแล้วนะกูส่งไปแล้วนะไอ้เหี้ย
เออ เขาให้ไปหรือเปล่า
อ๋อ
ให้ไปไหมครับให้ไปไหมครับ
ไม่
โอ้โหตี๋น้อยครับชั่วโมงเดียว
No
นะครับคนสวยเจ๊คนสวย
ไป ไป
อะไรนะครับ อะไรนะ
ไปกับใคร
ไปเนี่ยไปสามคนครับไอ้เซิร์กด้วยก็ได้สี่คน
บ้าง
มีจุกมีผมมีพี่เอสแล้วก็มีเซิร์กครับเซิร์กไม่รู้ว่าเซิร์กมาหรือเปล่า
กี่โมงกับกี่โมง
ไปไม่นานครับไปแป๊บเดียว
คราวนี้กูเปิดตำนานใหม่นะไอ้แจ็คกูไม่เปิดตำนาน3200นะ
เวลาที่แน่ชัด
ใช่ครับใช่เวลาที่แน่ชัดเขาออกได้กี่โมงอะครับ
ตาเป๊ะๆมา
รอแบบไปกินสักอาหารขอสักชั่วโมงสองชั่วโมงได้ไหมครับยืมตัว
เยอะไป
<laughs> เอ้า คือติดคิวมันเยอะหรือเปล่าครับ
ก็ไม่ต้องกิน
โอ้ให้ไปกี่ชั่วโมงครับให้กี่ชั่วโมง
ผัดกะเพราก็มีที่บ้านทำไมไม่กินอ่ะ
<laughs>
อาหารที่บ้านมันไม่แซ่บเหรอ
ต้องถามลุงครับว่าแซ่บหรือเปล่า
เมื่อกี้นี้คดีออกไปเซเว่นแต่ไปทันโผล่ถนนบรมนี่ยังไม่เคลียร์นะ
<laughs> เอาแล้วพี่ไปทำคดีก่อนได้ไงเนี่ยอย่างงี้ก็ไม่ได้ไปดิพี่
ไม่รู้อ่ะ
ขอได้ไหมครับอ้าวยี่จุกล้อเราไม่ได้แดกแล้วอะเพื่อนตี๋น้อย ยกเลิกโปรเจกต์เพื่อน is now
ไม่รู้อะ ของฟรีมันพูดยาก
มึงส่งอะไรให้ใครไป
กูส่งให้มึงไป ส่งบัญชี
ไหนมึงส่งไหนไหนอะ
ในเฟซ
มึงส่งมาในทีเอสดิควายไปก๊อปมา
ส่งในเฟซไปแล้วมึงก็ก๊อปจากเฟซไปดิ
กูไม่ได้เข้าเฟซไอ้ควาย
แล้วกูจะไปแล้วกูจะทำยังไงอย่างนั้นอ่ะ
มึงก็ไปดึงมึงก็ไป save มาในเฟซแล้วมึงก็ลากลง Discord สิโง่เอ้ย Discord ของกูอะทักกูมา เขาแบบเขาไม่ให้ไปอะพี่
เออเขาไม่สงสารท้องกูเลยไง
ทำไมสงสารไส้กิ่วๆเลยอะ
นานทีเองนะ เออนานทีเองนะ
ขออนุญาตเองแล้วแค่ขออนุญาต หน้าโคตรอ้วนไหนในรูป ในรูปที่ขยับได้หน้าโคตรอ้วนอะลุงอะอย่าหลุดจัด ส่งมาให้กูยัง
กำลังส่งหาไม่เจอ มึงวัยรุ่นพิมพ์จุดดิ
จุดอะไรโง่ ใน Discord OTO ไง โอ้โหจกจกจกประวัติเราคุยกันอย่างเหี้ย
ได้ละ
ประวัติเราคุยกันอย่างเหี้ยเหี้ยจริงไอ้สัตว์
ทำไมวะเที่ยวไหนวะ
มึงก็ไปดูดิโง่
ไม่เอาเดี๋ยวเขารู้ไอ้เหี้ย
โหเหี้ยมาก เหี้ยมากเหี้ยมากเหี้ยจริงอันนี้เหี้ยจริง
<laughs> เรื่องของอดีตเอาไว้ก็อันนี้ปัจจุบันต้องสำคัญกว่า
โหแบบชัดจัดอะอันนี้แบบคือถ้ามึงโดนมึงเปิดมึงพลาดไปเปิดเมื่อไหร่คือมึงจบอะ เหี้ยจ้าดึงจ้าตึงจ้า ก็ไม่ได้ร้ายแรงอะไรนะก็แค่แบบกูแค่ส่งวิธีการอัพสติกเกอร์ให้มึงอะมันร้ายแรงตรงไหนวะ
ไม่รู้ว่ากูไม่ได้ดูอ่ะไม่ได้อ่านอ่ะเมื่อกี้แต่กูเห็นอยู่แวบๆนึงอ่ะเหมือนกูไป log on ใครมาไม่รู้เมื่อกี้ กูเห็นอยู่แวบๆเหมือนกู log on ใครอยู่อ่ะเมื่อกี้ไอ้เหี้ยแต่กูไม่รู้ว่าเป็นใครอ่ะ จะหาปั่นเขาอีกเหี้ยเขาก็เชื่อกูอีกไอ้สัตว์
พี่อยากลองขับ
เออโอสารตีน้อยภาคค่ำเลยอ่ะเพื่อน
แต่เวลาตอนคืนแบบทำอะไรมาเหนื่อยๆแล้วไปกินตี๋น้อยแบบแม่งแบบ
เย
โคตรแบบโคตรสด้ชื่นอะไรอ่ะ
โคตรแบบรวยนะโคตรรวยนะ
ไม่มันสดชื่นเลยเวลาแบบเราไม่ได้กินข้าวอ่ะเรากินข้าวมาแบบมื้อเดียวอ่ะมื้อเที่ยงอ่ะ
มึงไม่กินชาบูดาราวะสุกี้ดาราอะไรเขาเรียกว่าอะไรนะ
กูเป็นต่อเหรอ
อืม
ไม่เคยอ่ะไม่เคยเข้าไปกินเลยแต่เคยเห็นอยู่นะแต่กูไม่เคยเข้าไปเลย เดี๋ยวเดี๋ยว
จุ่มเช็คร้านเลย เนี่ยไอ้พวกปลอมตัวเนี่ยมึงเอาดิ
นี่หมอ ไปหมดแล้วมั้งเลยอ่ะ ไปหาอิสปอร์ตหมดแล้ว
เซเว่นโผล่บรมกูงงเลยเมื่อกี้คืออะไรวะ ไปดูไอ้ดับเดี๋ยวจุกไป ตักดิ
เช็คตัวบักกันด้วยนะคะไปไหนอ่ะกูไม่รู้ว่าอันไหนมันไหนมันเดือดอ่ะ กูไม่รู้ว่าสีอะไรเนี่ย
เขียวแดง
สีเขียวอ่ะ
หน้าแดงเพราะว่าแดงเดือด
ใช่แดงเดือด อยู่ที่ อะไรวะแลบ